หมดแรง หมดแรง
เออนี่เล่นของด้วย
สุดครับสุดครับรอบตัดครับ
โอ้ย วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ แว้นเข้าหุบกระหังนะครับ รถที่ไปนี่โอ้โห หลากหลายสไตล์นะครับมันแน่ครับ สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ off-road camping cooking lifestyle วันนี้ผมมีทริปนะครับ แว้นนะครับ มากับน้องที่ทำงานแล้วก็ทนายแปะด้วย วันนี้เรา สลัดออฟโรดทิ้งไปเลย เรามาแว้นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่า รถที่มาแว้นกันเนี่ย มี กี่สายพันธุ์นะ เดี๋ยวไปดูกัน รถผมนี่ก็จะรู้ ถ้าใครดูคลิปก็จะรู้อยู่นะครับ CRF Honda crf 250 อันนี้ครับของทนายแปะนะครับ ได้มาสดๆร้อนๆเพิ่งทำ นะ แต่งท่อใส่ยงใส่ยาง เรียบร้อย นี่ น้ำแตก
ขี่ควายควายก็ตาย
เรียบร้อย เรียบร้อย
มัน
มันโอ้ยหน้าแดงเลย แดดเผาหรืออะไร
เหนื่อย
เดือย
โอ้เมื่อกี้จะหลุดโค้งเอา
นี่ มาอีกคันนึงครับ น้องที่ทำงาน พี่ท็อปนี่ พี่ท็อปนี่ก็ อะไรนะ KSR
MSX พี่
อะ
MSX
อ๋อ MSX อันนี้ กี่ซีซี
125
125ก็เท่ากับนู้นนะนู้นก็125ป่ะ
อันนี้110แต่จูนเป็น125
อ๋อ หุบกระหังยังไม่เคยเข้าใช่ไหม
ไปแค่ตีนมันนั่นนะพี่
แต่อ๋อของแรกของแรก
ทีแล้ว
วันนี้เดี๋ยวพา
ล้อยังกลมอยู่ ยังไม่ดอก
<laughs> เดี๋ยววันนี้พาเข้าไป
จัดไป
คลองสี่นะ คลองสี่ก่อนนะ
น่าสงสารคันนี้สุดอะ
เดี๋ยวถ้าเผื่อแบบถ้าติดใจอาจจะไปคลอง5คลอง6ก็ได้ อันนี้ของ A ครับ A นี่จะแหวกแนวที่สุด 500 500เจอคันนี้หนอนน้อยนี่หนักกว่าเดิมอีก บอกเลยครับ นี่ครับมาด้วยใจ สกูปปี้ นะ Scoopy นะครับ ของ วินัยเขาของวินัย
โอเคครับ หลังจากเรา พัก ดื่มน้ำพักรถนะครับ ตรงสามแยกแพตะคอแล้วก็ได้เวลาพอสมควรก็เดินทางต่อครับ เดินทางเข้าหุบกระหังเลยครับ นี่ครับ เส้นทางนี้ก็จะเป็นลูกรังนะครับ วิ่งไปนี่สักพักหนึ่งก็ จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้า หุบกระหังครับ
ไปเลยอ่ะ ไปนู่นนะ ไปนั้นเอวีไดเหรอ ฮะ
วิ่งมาสักพักหนึ่งก็ เรียบร้อยครับ หลงทางนะครับ ถ้าไม่สังเกตป้ายหุบกระหังนี่ก็นู่นเลยครับ จะวิ่งไปน้ำตกแพตะคอเลย เอกับวินัยนะครับ เลยไป ตอนนี้กลับมาก็วิ่งเข้า หุบกระหังนะครับ นี่ครับ เกือบจะเข้าเส้น สตาร์ทแล้วนะครับ คือคลองแรกครับ ตรงนี้ครับ
ไปต่อไหม มาแล้วอ่ะ
ไปต่อแล้วพอแค่นี้ เดี๋ยวนี้ต่อ ไปเลยเอาไปดูลายกัน ทางนี้ขึ้น โอ้ย โอ้ โอ้โห โอ้โห บ่าย 3 โมงฮะ บ่าย 3 โมงเรามาอยู่ที่คลอง 9นอนน้อยนี่ยังโอ้โหสู้ไม่ถอยโอ้โหแน่นอนเลยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สุดยอดครับ
เคยขี่มาเที่ยวแบบนี้ไหมออฟโรดอะไรอย่างเงี้ย
ยังครับ ยังไม่เคย
เหรอ
นี่โหดจริงๆครับ
<laughs>
เพิ่งโหดนี่แหละ
อุตส่าห์พามาแค่คลองสี่พอไม่ยอม
ต้องมาให้สุดครับ มาให้สุดแล้วไปหยุดที่หมอ
จริงๆจริงๆยังไม่สุดนะเนี่ยยังมีเยอะแต่แบบสุดยอดแล้วมาแค่นี้ด้วยแบบ
โอ้โห รอบหน้าเอาไปเซ็นรถก่อนครับ รถโหลด
โอ้โหนี่เขาบอกเลย Scoopy เดิมๆไอ้หนอนน้อยคอยรักนี่ <laughs> โอ้แน่นอนเลย นี่อันนี้คันหนึ่ง นะ อันนี้ของ เอ เคยขี่ในถนนดำเป็นไงออฟโรดเป็นไงบ้าง
ได้พี่
ฮะ
ลุยเหมือนกัน
เลยกันพอได้
พอได้
เออ
แต่ 25เคยลุยทางแบบนี้เหมือนกัน
ได้ ล่ะ โอ้สุดยอดเลย ท็อปอ่ะเป็นไงบ้าง
โอ้ยหนุกดีพี่
ล่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
เพิ่ง
แหม
เคยขี่มาแบบนี้
ใช่เพิ่งมาครับเพิ่งมาครั้งแรก
ปกติก็คือขี่อยู่แถวบ้าน
ที่แถวบ้านครับนานๆออกทีด้วยนี่มางี้หนุกดีครับสุดยอดธรรมชาติ
ปกติขี่เสือภูเขา
หลัง 500X
ใช่ใช่ใช่
ต้องจอดแล้วต้องเอาตัวอื่นมา
มาเจอนี้ ต่างกันยังไงต่างกันยังไง
อ๋อ
จักรยานภูเขากับไอเอนดูโรอย่างนี้
ต่างกันยังไงครับ มันเหมือนกัน
ฮะ
แต่จักรยานเหนื่อยกว่า
สงสัยต้องเอา
อ๋ออันนี้ไม่เหนื่อย
จักรยานใช้แรงเหนื่อยกว่านี้
<laughs>
นี่ชิวหน่อย
มันคนละแบบ
มันคนละแบบครับ
สุดยอด
มันแต่ประหยัดพลังงานดิ
3:30ครับ พร้อมครับออกเดินทางโหฝนตกแพรมๆเอ้ยพรำ
พี่เรากางเต็นท์กันตรงไหนอ่ะ ตรงนี้ก็ได้หรือว่าเข้าไปดูข้างในก็ได้
เหรอ
ถ้าเกิดรถนี้นะ
ถ้าคลองสี่อ่ะมันมีห้องน้ำอ่ะพี่หุบกระหังแคมป์อ่ะ คลองสี่อ่ะที่พี่ผ่านมาแต่ถ้าเบื่อตรงเนี้ย มันไม่มีห้องน้ำหรอกมันดิบๆก็ตรงนี้ก็
มีผู้หญิงมา
มีร้านมีกลางได้ตรงเนี้ย
เดี๋ยวกลับไปนู่นดีกว่า
อ๋ออีซูซุโอ้ยสบาย
ล็อกคืออะไร
diff lock มันล็อก ล้อหลังไง
ไม่ให้ฟรี
ใช่ล็อก หมุนไปตามกัน 100% เลยอ่ะ
อย่างนี้ก็ลึกเหมือนกัน
ไปเลยโอ้ป้ายแดงทั้งสองเลย
ประกันจะเข้ามาไง
อ๋อมิตซูครับอีซูซุ
ก็ประกันจะเข้ามาไง
วีคอร์ส สุดยอด สองค่าย
ประกันจะเข้ามาไง
23 เมษา อัปเดตนะครับ23 เมษาดู หุบกระหังคลองยาว หุบกระหังคลองยาวนี่ ไอหินก้อนนี้เป็นตัว วัดระดับน้ำนะมิดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูฮะ นี่อัปเดตล่าสุดเลยนะ ดู มิดแล้วนะ ถ้าหินก้อนนี้มิดนี่ ยาง38นี่ มิดล้อนะครับ นี่ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเปรี้ยวหน้าโดเปรี้ยวหน้าโดเอาแล้วไปโน่นแล้ว
ท็อปไปดิ
เอา ไป มาแล้วเอาไป ไป
จอดดิจอดดิ
ตามลายไปเลยตามลายไปเลยจัดได้จัดได้ถ่ายรูปได้ปั๊บปั๊บไปเลย เอเดินไปนู่นเลย ดู
เสือครับ
เอสูงเท่าไหร่
170
170ดู มิดหำไปแล้วนะ
เสือ กินน้ำแล้ว
นะมิดหำไปแล้ว เท่าไหร่แล้ว โอ้ เอวยัง
ได้ประมาณเอวแล้ว
มันเอวนะ
เอวก็มา100เกือบ60
โอ้โหตัวนู้นลึกกว่าอีกนะ เอวเลยนะตรงนี้นะครับ อัปเดตนะครับล่าสุดนะครับ เสาร์ที่23 เมษายน 2565โอ้ยตรงนี้เอวเลยนะ นี่ผม175นี่เอว เลยนะเนี่ย วันนี้มา หุบกระหังครั้งแรกเลยนี่ผมพามาคลองยี่เอ้ยคลอง10เลย
สุดยอดครับ
คลอง10เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นคลองไฮไลท์วัดใจกันเลยว่าเพราะว่ามันข้ามน้ำยาว
กี่ร้อยเมตร
ท็อป
เกือบ200เนี่ย
ใช้บายพาสเรียบร้อยแล้ว เป็นไงเป็นไง
ทางสนุกมากครับ
ใช้ได้ฮะ
บรรยากาศนี่ไม่ต้องพูดถึง
เอ
ดูหมอกดูหมอก
แล้วโอ้โห
สวยงามครับ
อีกด้านหนึงภูเขา
โอ้ยแน่นอนเลย นี่โอ้ยกหน้าเลยอ่ะโอ้โห ให้มันรู้สักบ้าง เฮ้ยให้มันรู้สักบ้างหน่วยซิลมาไว้เองเว้ยโอ้โห เว้ยแน่นอนเว้ย แน่นอนเฮ้ย แน่นอนเว้ย
ครับหลังจากกลับออกมาจากหุบกระหังก็ เนี่ยครับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน น้ำเข้าเครื่องนะครับ เครื่องดับเลยรถของวินัยเนี่ยครับ โอ้ลุ้นกันแย่เลยครับ น่าเสียไปเลยครับ
น้ำออกมาตรงนี้เพียบ
น้ำเข้ากอง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เปิดกล้อง
รอดหรือไม่รอดไอ้ Scoopy ต้องรอดดิต้องรอด
เปิดกล้องออกเลย
เดี๋ยว ไล่น้ำออกให้หมดก่อน แม็กไกเวอร์มาเอง
ไม่น่าเลยภูริ
รอดรอดหรือไม่รอด เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ Scoopy น้ำลึกนะครับคลองนี้
ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ใช่ฮะ
ใครมีเนก็เน
ใช่ฮะ
รถให้คนขับมาดูครับ
ใช่ฮะ
โอ้โหช่ำครับช่
อันนี้ ดูดิดูดิ
ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยไม่เท่าไหร ดู
ลองเบิ้ลไหมปล่อยนอกกันไหม
เออ นิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อยที่อยู่ตรงนี้ ลุ้นไว้ลุ้นไว้ เออนี่เล่นของด้วย โอ้โห
สตาร์ทเท้าสตาร์ทเท้า
น้ำยังออกมาถึงนี่เลยว่ะ
ตั้งลงดิ
เฮ้ย
โดนดับ
ผมว่าแม่ง น้ำเข้าไปในเครื่องว่ะ โอ้โหเนี่ยยังออกในท่อมันอยู่เนี่ย
ต้องรอนานหน่อย เร่งค้างเลยเร่งค้าง
เฮ้ย หัวเทียนดีกว่าว่ะ เฮ้ย
น้ำมีเลยหู
ใช่
เช็คหัวเทียนอีกทีเดี๋ยวพอ
เฮ้ย
มาแล้ว
แม่ กลัวน้ำจะอยู่ในเครื่องอะดิ
ครับสุด
โอ้ย
รอบตัดครับ
แม่งแน่นอนเว้ย โอ้โห
แรงไม่แรงไม่รู้
โอ้แรงไม่แรงไม่รู้
ปิดฝาก็ได้ปิดฝาแล้ว
ปิดฝาเฉยๆกองเก็บแม่ย้อย
โอ้ยเนี่ย โอ้ยแน่นอนเว้ย Scoopy โอ้โห
เช็คของหน้าที่น้ำขึ้นป่ะ
เอ้ยถ้าเบื่อน้ำขึ้นนี่แบกเลยนะสี่คนนี่แบกเลยนะ
ของสั้นๆแล้วนี่ฮะ
เออใช่ใช่
โอเคครับ ปั๊มเครื่องติดนี่วินัยนี่ ยิ้มเลยนะครับ ยิ้มแฉ่งเลยไปต่อครับ
5:15 5:15นี่ มาถึงไร่พี่ตั้มแล้ว
ชื่ออะไรนะ
ไม่มีใคร สุดยอดเท่าไอ้หนอนน้อยแล้วไอ้หนอนน้อยคอยรักเนี่ยโอ้โหสุดยอด ของ10
ไม่ใช่รังสิตนะครับ
กลับไปกูว่า เข้าหาหมอชุดใหญ่เลยไง ยิ่งกว่าโควิดอีก
ตั้งชื่ออย่างเนี่ย ลายนี้ตั้งชื่ออย่าง
ที่ทำงานตั้งก็ไล่ทาสเมีย
ว้า
อยากจะไปดีดหูมันจริงๆ
ทาสเมียรีสอร์ท
ทาสเมียรีสอร์ท ไปถ่ายคุณประภาสสันตวาเลย นี่ขนาดเป็น FC พี่นะมันยังทำพี่
พลาดเหรอ
เออ
สุดยอดเลย
FC พี่มันยังตั้งชื่อนี้เลย
สติ๊กเกอร์ทำอะไรให้อยู่
มาไล่นี้นี่โอ้โห ชุ่มคอเลยชุ่มคอชื่นใจ
โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม STYLE HUAHIN ONAIR นะครับ ถูกใจกดไลค์ชอบใจกดแชร์นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ